สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ร่วมประชุมระดับภูมิภาคอาเซียน ว่าด้วยการพัฒนาโครงการรณรงค์ต่อต้านความรุนแรงต่อสตรีและเด็กผู้หญิงทางออนไลน์ค่ะ นางจตุพร โรจนพานิช รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกล่าวเปิดการประชุมการปรึกษาหารือระดับภูมิภาคอาเซียน ว่าด้วยการพัฒนาโครงการรณรงค์ต่อต้านความรุนแรงต่อสตรีและเด็กผู้หญิงทางออนไลน์ ร่วมกับนายนาราเรียเอสโซพาโต รองเลขาธิการอาเซียน ด้านกิจการชุมชนและองค์กร นางสุภาพรพานิช ประธานคณะกรรมาธิการอาเซียน ว่าด้วยการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิสตรีและสิทธิเด็ก ASEAN Commission on the Promotion and Protection of the Rights of Women and Children หรือ ACWC และนายอเล็กซานดรา ซาซาโบดิโรซา รองผู้อำนวยการภูมิภาค กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ ณ โรงแรมพลูแมน กรุงเทพจี เขตบางรัก กรุงเทพค่ะ นางจตุพรได้กล่าวว่าการดำเนินงานของประเทศไทยให้ความสำคัญกับบทบาทสตรีในฐานะผู้มีส่วนร่วมที่สำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นไปที่การส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศและการเสริมพลังให้กับผู้หญิงผ่านนโยบายและกลยุทธ์ต่างๆทั้งในระดับสากลและระดับประเทศ อย่างไรก็ตามการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศที่เพิ่มขึ้นนำไปสู่ความรุนแรงทางเพศที่เกิดจากเทคโนโลยีในประเทศไทย จึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาและนำมาตรการป้องกันและตอบสนองต่อความรุนแรงทางเพศที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติ ซึ่งรวมถึงการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ การปรับปรุงความรู้ด้านดิจิทัลและกฎหมาย การเสริมสร้างศักยภาพของเจ้าหน้าที่รัฐ และเสริมสร้างกลไกการคุ้มครองทางกฎหมายในประเทศไทย โดยประเทศไทยจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ และยกระดับการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงทางเพศ ที่เกิดจากเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้หญิงสามารถเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาภูมิภาคอาเซียน ในลักษณะที่ครอบคลุมและยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นางจตุพรได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการปรึกษาหารือระดับภูมิภาคอาเซียน ว่าด้วยการพัฒนาโครงการรณรงค์ต่อต้านความรุนแรงต่อสตรีและเด็กผู้หญิงทางออนไลน์ ซึ่งเป็นการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการภูมิภาคอาเซียน ว่าด้วยการขจัดความรุนแรงต่อสตรี โดยมีวัตถุประสงค์หลักของการหารือคือพัฒนาการรณรงค์ระดับภูมิภาค ในการป้องกันความรุนแรงออนไลน์ต่อสตรีและเด็กผู้หญิง ซึ่งผู้แทนจากสมาชิกอาเซียน รวมถึงผู้แทน ACWC ACW และ UNFPA จะมีโอกาสร่วมการหารือเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาการรณรงค์และนโยบายที่มีประสิทธิภาพ ในการต่อต้านความรุนแรงออนไลน์ต่อสตรีและเด็กผู้หญิง อีกทั้งยังสามารถเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดีที่สุดจากประเทศต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือ และการตอบสนองต่อปัญหานี้ในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ